สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่องเลขหวยเด็ด ห้าเก้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับงวดของวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดห่างหายไปนาน สอง เดือน ก็ยังคงทำช่องเลขหวยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้เอามาลงคลิป แต่ก็ยังมีคุณผู้ฟังและเพื่อนสนิทค่ะ ก็มาขอสูตรขอเลขเด็ดกัน ก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ก็เข้ามาตลอดนะคะ อย่างงวดล่าสุดนี้ก็เข้าเหมือนกันสำหรับเลข สาม ตัวบนนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ และ เก้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ เซตถัดมานะคะ ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม ห้า สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สอง เก้า หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง เก้า ห้า และ สี่ สาม ห้า ค่ะ อย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะคะ เซตถัดไปค่ะ ก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก สี่ เก้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ และ เจ็ด เก้า หก ค่ะ อย่าลืมกลับตัวเลขไปมาด้วยนะคะ เซตถัดไปค่ะ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ ห้า หก สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สี่ แปด สาม สี่ ค่ะ อย่าลืมกลับตัวเลขไปมาด้วยนะคะ เซตสุดท้ายจะมี หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ห้า แปด สี่ เก้า สาม ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม ห้า เก้า แปด แปด สาม ห้า และ แปด เจ็ด สี่ ค่ะ ส่วนเลขตรงที่เป็นเลขดับนะคะ ให้เลี่ยงนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หก แปด สอง ห้า หก สอง ห้า แปด สอง หก แปด และ ห้า หก แปด ค่ะ ซึ่งเลขกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเลขที่โอกาสมาน้อยหรือไม่มาเลยอะค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่เข้ามาตลอด เรียกว่าเป็นเลขดับก็ได้ค่ะ ถ้าเราเลี่ยงเราก็จะประหยัดงบไปได้มากเลยค่ะ ยังไงแอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันสำหรับงวดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ